ขอบคุณครับคุณแม่เสียงแหบด้วยอ่ะ ขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวยังไงน้องโบมาฝากกันด้วยก่อน นะฮะ คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่คิดให้น้องด้วยนะน้องร้องต่อนะแต่ว่าคุณแม่แกแอมนิดนึงนะ แกแอมก่อนนะแล้วก็กรี๊ดเลยโอเคนะคุณแม่ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณน้องไรอันกาจบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ได้เกียรติมาในงานวันนี้นะครับ พี่ๆครับพี่ๆจะกลับเลยเหรอครับ อ๋อมีงานต่อเหรอครับ โอ้โห กำลังจะบอกพอดีเลยบอกว่าความสนุกเราแค่ยังไม่เริ่มนะครับ เดี๋ยวเรายังมีอีกศิลปินนะครับหนึ่งสาวสวยนะครับ มีเจ้าชายแห่งวงการเพลงนะครับ ก็ต้องย่อมมีเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงไทยสากลนะ